Honda Wave 10i 100 คันนี้ไฟหน้าไม่ติดทั้งไฟต่ำและไฟสูงเรามาดูอาการกันนะครับ ตัวนี้ไฟต่ำนะครับ ตัวนี้ไฟสูง บิดคันเร่งก็ไม่ติดนะครับ เรามาดูกันนะครับ หลอดก็ไม่ได้ขาดนะครับ มองดูก็เหมือนจะปกติอยู่นะครับ สาเหตุที่ไฟหน้าไม่ติดทั้งไฟสูงและไฟต่ำก็คือสาเหตุเป็นเพราะสวิตช์ตัวนี้เสียนะครับ วิธีถอดก็คือมีสกรูยึดอยู่ตรงนี้ เอาฝาตัวนี้ออกก่อน มีสกรูยึดอยู่ตรง 2 จุดนี้ แล้วก็ด้านข้างนี้ 2 จุดนะครับ เป็นสกรูแบบนี้นะครับ 4 ตัวใช้ไขควงแฉกแล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็จะมีกิ๊บเหล็กอยู่ตรงนี้ 2 ตัวนะครับ งัดออก งัดออก แล้วก็มีน็อตเบอร์ 8 อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ กิ๊บเหล็กมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับน็อตเบอร์ 8 ตัวนี้ใช้ประแจเบอร์ 8 ตัวแหวนปากใต้ก็ได้นะครับขันออก จากนั้นก็จะสามารถดึงโคมออกมาได้นะครับ ดึงโคมออกมาได้ แล้วก็มันจะมีช่องตรงนี้พอที่จะใช้ไขควงแบนนะครับแงะตรงนี้นะครับ นี่พอสอดเข้ามาเนี่ยมันจะมีตรงนี้อยู่นะครับ ให้ไขควงดันตรงนี้นะครับ มันก็จะง้างออกด้านหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะแงะออกมาได้เลยนะครับ ก็มีล็อก2ด้านแหละ แต่ว่ามันแงะข้างเดียวแล้วมันก็พอที่เลื่อนออกมาได้นะครับ คราวนี้นี่เช็คด้วยวิธีการตรวจสอบแบบนี้นะครับเส้นกลางเป็นเส้นไฟมารอที่จะปล่อยไปทางไฟหน้าและไฟสูงและไฟต่ำนะครับ ซ้ายขวาไฟสูงไฟต่ำ2อันด้านข้างนะครับ ด้านกลางเป็นไฟมาเนี่ย ผมเสียบลวดเข้าไปต่อตรงแล้ว เรามาสตาร์ทดูกัน เห็นไหมครับ ไฟหน้าติด คราวนี้ผมจะย้ายมาใส่คู่ด้านซ้ายบ้างนะฮะใส่เข้าไป อาจจะไม่แน่นแสดงว่าสายไฟไม่ได้ขาดนะครับ ก็เป็นที่สวิตช์ตัวนี้เสียนะครับ ก็ซื้อมาเปลี่ยนกันได้นะครับ ค้นหาตาม Shopee Lazada ค้นหาว่าสวิตช์ไฟสูงต่ำเวฟ 110i ก็น่าจะเจอเลือกซื้อตามร้านค้าที่พอใจราคาที่ต้องการได้เลยนะครับ ซื้อมาแล้วก็เอามาเสียบใส่ตัวนี้แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยววิธีการใส่ก็กดเข้าไปเลยนั่นแหละครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ไฟหน้าไม่ติดนะครับ ทั้งสูงทั้งต่ำหลอดก็ไม่ขาดนะครับ เบื้องต้นก็ลองเปลี่ยนหลอดดูก่อนก็ได้นะครับ บางทีมันขาดมันก็ไม่ได้ดำก็มีนะครับ หรือว่าสายขาดเฉพาะไส้ในนะครับผม ประมาณนั้นครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะครับ